พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าชนะใครหมื่นแสนเนี่ย ยังสู้ชนะใจตัวเองไม่ได้เพียงครั้งเดียวนะ การชนะใจของตัวเองนั่นนะประเสริฐเลิศกว่าการชนะ สิ่งอื่นร้อยครั้งพันครั้ง แต่ชนะใจตนเองนั่นแหละเลิศประเสริฐ เอาชนะไปเรื่อยๆจนถึงชนะไฟราคะโทสะโมหะอยู่ในจิตใจ ดับสนิทนั่นแหละชนะโดยเด็ดขาด เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกนะ แต่นอกจากนั้นไม่ ชนะใครเท่าไหร่ก็ยิ่งทวีคูณ ชนะคนนี้เขาก็ตั้งป้อมขึ้นมาแล้วจะสู้ละ ชนะคนนั้นเขาก็ตั้งป้อมขึ้นมาจะสู้ผลที่สุดเราเป็นศัตรูเขาทั้งหมด จะย่างก้าวไปที่ไหนก็ไม่ได้ทีนี้ มีแต่ขวากมีแต่หนามเขามีแต่จะสู้กับเราทั้งหมด ถ้าเราชนะใจตัวเองไปที่ไหน ร่มเย็นมีแต่ให้มีแต่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชุมชนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ไปที่ไหนก็ร่มเย็นใจของเราก็สบายผู้ที่เห็นเราก็สบายใจ ไม่คิดว่าเราจะไปฆ่าไปปล้นไปฉกไปขโมย ไปเบียดไปบังไปคดไปโกงเขามีแต่ไปให้เขา มีแต่ไปเมตตาเขา มีแต่ไปคิดสงเคราะห์อนุเคราะห์เขา มีแต่ไปแนะนำสั่งสอนเขาให้เป็นคนดี ถ้าคิดอย่างนั้นในใจของเราไปที่ไหนก็โลกทั้งโลกสงบร่มเย็นเป็นสุขไปหมดแต่วันนี้โลกทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะสิสรุปแล้วก็คือขาดการได้ยินได้ฟังขาดการศึกษาธรรมะ ไม่มีธรรมะในจิตใจ ก็เลยทำให้โลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นนี่แหละ เพราะนั้นถึงยังไงก็ตามนะถึงโลกจะเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหนก็เถอะแต่ใจของเราเฉพาะตัวของเรา อย่าให้เดือดร้อนวุ่นวาย พยายามปรับปรุงใจของตนเองนะ ทำใจของตนเองถึงจะทำใจคนอื่นไม่ได้ก็ทำใจของตนเองเอาละนะข้าพเจ้านะเกิดมาแล้วกี่ปี ข้าจะอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ ถึงข้า จะร่ำรวยมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันหนึ่งข้าก็จะต้องทิ้งทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถึงข้าพเจ้าอยู่ในสถานะนี้ข้าพเจ้าจะทำดีที่สุดจะไม่ให้เดือดร้อนตนและผู้อื่น และก็พร้อมกันก็การสแสวงหาทรัพย์ของข้าพเจ้ายศถาบรรดาศักดิ์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่ลดละ ข้าพเจ้าจะทำให้ดีที่สุด ในใจของเราให้คิดไว้อย่างนั้น แต่อีกสักวันหนึ่งดีที่สุดขนาดไหนก็เถอะ ข้าพเจ้าจะต้องวางจะต้องทิ้งทั้งหมด เหมือนกับคนทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันก่อนหน้าของพวกเราเราจะเป็นผู้วิเศษจากไหนที่จะไม่ทิ้งเหมือนกับท่านเหล่านั้น ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นความ ร้อน กิเลสในจิตในใจของเราคงจะลดลงนะหลวงพ่อว่านะ